สวัสดีจ้ามาเช็คพยากรณ์อากาศประจำวันวันที่ 9 สิงหาคม 2564 มาดูว่าจังหวัดไหนจะมีลุ้นมีฝนในวันนี้นะคะก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ Tida Channel ด้วยจ้าขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยวันนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้ทำให้ด้านรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังมาเช็คสภาพอากาศทีละภาคกันเลยค่ะภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายน่านตากและเพชรบูรณ์อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองเพียง10% ของพื้นที่เท่านั้นส่วนมากเน้นที่จังหวัดหนองคายบึงกาฬนครพนมอุบลราชธานีและนครราชสีมาอุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนอง20% ของพื้นที่ส่วนมากเน้นที่อุทัยธานีกาญจนบุรีนครปฐมราชบุรีและสมุทรสงครามอุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง20% ของพื้นที่ส่วนมากที่จังหวัดนครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีและตราดอุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง30% ของพื้นที่ส่วนมากเน้นที่จังหวัดเพชรบุรี นครศรีธรรมราชสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสอุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรจ้ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนอง30% ของพื้นที่ส่วนมากจังหวัดระนองพังงาตรังและสตูลอุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรกรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนอง20% ของพื้นที่ส่วนมากเน้นช่วงบ่ายช่วงค่ำนะคะอุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจ้าช่วงนี้จะฝนลดนะจ้าเนื่องจากมีพายุบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกเกิดทั้งหมด4ลูกด้วยกันพายุจะดึงเอาความชื้นไปหล่อเลี้ยงตัวเพื่อพัฒนาตัวพายุค่ะดังนั้นจึงส่งผลให้ประเทศไทยของเรามีฝนลดลงนั่นเองสำหรับคลิปนี้กี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย